สวัสดีครับ นี่คือการรีวิว Minecraft ไอเวอร์ชันหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุด
นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับไอคุณเอ่อ
ครับ
อีพิกนะครับ ชื่ออะไรครับ
มาครับ
โอเค มาต่อก่อนเลยเลยก็จะมาดูว่าเวอร์ชันหนึ่งจุดห้า มีอะไรใหม่บ้างครับ มามา มาลงมาก่อนเร็ว เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
นี่
อ๋อ เก็บของก่อน เวอร์ชันหนึ่งจุดห้า นี่ คุณรู้ไหมมันมีอะไรบ้าง นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ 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 ไอ้คอส ไอ้คูคอสอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรนี่
พฤติกรรมนะครับในการที่ฝักใฝ่อย่างชัดเจนชัดแจ้งแล้วก็ทำลายล้างอีกฝั่งหนึ่ง
มัน มันเป็นไอ้ถ้ามันเป็นแบบของใหม่ที่เพื่อเพิ่มความ เออไอ้สวยงามนะครับ นี่ มา สมมติถ้า game mode ศูนย์มาปั๊บ แล้วถ้าคุณไปขุดเจอ ขุดได้ปั๊บก็ได้แร่นี้ออกมานี่ นี่
ใช่ครับ
ไหนดูดิ ขุดออกไม่ยากครับ มันเบาบางมาก
ใช่ครับ
มา ต่อมา โยนอะไรลงมานี่ <laughs> ไอ
ท่านผู้ชมครับเอเชีย
เอ พี เอส แบบนี้ดีจังเลยอะไม่ค่อยแหลกมาก
เออจริง
นะครับเอเชียอัปเดตชาวโลกครับเรียกร้องกันมามากครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่เคยเดินทางไป
ต่อมามาคุณไปดูที่วงจร redstone นะครับ มาร์กมาร์ก
ครับ
เรื่องของศิลปะ
เยอะเลยนะครับ
redstone redstone
ไปแล้วครับนะมีแผ่นมาใหม่นะครับ
ในครั้งนี้ครับเอเชีย
อะไรเนี่ย
นะครับว่ามันจะเหยียบไม่ได้ไหมครับ
เหยียบได้ แต่ว่ามันเอาของเหยียบไม่ได้นะ แล้วก็มาดูวง
ที่พม่า
เหยียบ
ดูครับน่ะเหยียบไม่ได้นะครับถ้ามันไม่ส่งกระแสไฟให้ครับเราต้องโยนของอย่างเดียวครับ
ใช่ แล้วก็โยนเราได้กี่บอลกันถามก่อนที มันได้ไก่หรือเปล่า ไหนดูสิ บันไล ช่องเดียว
อันนี้จะเป็นแบบจะนั่นหน่อย
มันจะมันช่วยทำอะไรถามจริงเหอะ มาร์ค
ใจนะจะเดินทางไปที่
ไม่รู้ดิ
พม่า
มันจะช่วยให้ว่า
ลาโลกก่อนเลยแล้วกันนะ
ครับพี่ครับพี่ไม่มีครับพี่
ไม่ไม่ใช่บักคิด ไหนอยู่ไหนอะ ต่อมา
ก็เป็นโนบีไม่ได้
ฮะ ไม่
เป็นโน
ใช้หน่วยหน่วยพีพี่ <coughs> หมดอายุแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็ก็คือไอ้ Daylight Synonym อ๋อ รู้แล้วคืออะไร โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
มันจะ ส่ง ใช่ใช่
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
มันจะส่งกระแสไฟให้นะครับ
ส่งให้สิ
นะจะรับจากแสงแดดนะครับ ถ้าแสงแดดหมดไฟก็จะค่อยๆหมดไปนะครับ
ใช่ dropper คืออะไรถามจริงเหรอ มึงจะบอกว่านี่จริงๆมั้ย
Copper มารีวิว copper
ทำอะไรได้มากมายบ้างนี่ไหนขอ
ครับ
ดูซิว่ามันมีอะไรดีขึ้นไหม แล้วอย่าเพิ่งเอาออกก่อน
ใส่บล็อกเข้าไปมันจะออกบล็อกมาให้ครับ เห็นปะ
อ๋อ แสดงว่าไอตัวไอตัวเครื่องยิงนั้นนี่ เข้าใจเข้าใจ ดีต่างจาก dispenser ที่ยิงเลยเนาะ
ครับ
ต่อมา
นี้ redstone block
มันรู้สึกมันไม่ เดี๋ยวดูก่อนเทียบกับเลดมันรู้สึกว่ามันจะส่องแสงได้เนาะ
อ้าวจะพูดแล้ว มาดูกันเลยครับว่ามันจะแสงค่อยๆลดลงนะครับตรงเนี้ย
ไหน
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยแสงค่อยๆลดลงนะครับ
<laughs> แสงค่อยๆลดลง แล้วก็จะไม่มีแสงแล้ว
พอพอมืดสนิทปากดีพี่
เข้าใจเข้าใจ
พอมืดสนิทนะครับครับ
คราวนี้เรามาเทียบกับ redstone กับไอ้ redstone block กันนะครับ
โอ้ยร้อนมันมืดเองดีกว่า redstone กับ redstone block
ไกลสุดแค่นี้นะครับ
แล้วถ้าเป็นแบบบล็อกล่ะครับ
ลองดูสิ แบบเป็นบล็อกรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบรุ่นพกพา อืม ก็เท่ากันนะ
เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับหมดใกล้ใกล้ จะหมดพลังงานแล้วครับดู ดูที่นี่ครับ
นั่นเซ หมดแล้ว โอเค ตอนนี้เราไม่มีอะไรมากแล้วนะ เราเราลองไอ้ redstone ไอ้ comparator ดีกว่า comparator อะ
นี่ครับนี่
แต่
comparator แล้วเอา copper ไว้ที่หลังนะครับ
ฮะ
copper
ไอตัวไหนฮอป hopper เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่ของ นี่ครับของใหม่ เซตรุ่นใหม่ ช่วยส่งกระแสไฟฟ้า
ไหนดูสิ
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ คุณดูด้านหลัง redstone ติด
อ๋อ
เห็นปะ redstone ติด
ใช้เปิดแล้ว redstone ติดเหรอ
ใช่ส่งกระแสไฟมาบล็อกหนึ่ง ให้บล็อกนิดเดียว เท่าที่ผมดูจากพี่ลูวี่กับพี่กายนะ
เดี๋ยวดูสิ ก็จริงอย่างที่ว่า
แล้ว comparator มันมีสมบัติสำคัญอย่างนี้ครับ นี่เคสธรรมดานะ
อันไหนนะ
นะ comparator นี่เคสธรรมดานะครับ เขาเขามีไว้อย่างนี้ครับ
กลองเหรอ
ไม่ไม่ครับ ได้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 
แล้วก็วาง hopper ไว้ตรงเนี้ย
อ่ะ ไม่มันต้องต่อลงอ่ะ
ต่อลงแล้วมันจะเข้าไปใน chest เหรอ
เนี่ยครับ แล้วก็ลองเอาของใส่เข้าไปหนึ่งอย่าง แล้วดูที่กล่องครับ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
ดูที่ copper ครับ
รู้ รู้สึกว่ามันจะมีไอ้อันนั้นโผล่มานะ ไหนลองเอาออกมาใหม่สิ เข้าใจเข้าใจ ก็คือใส่ได้ทันทีเลยนะ
ผมจะเก็บไว้ครับนะครับ
เปิดนี่
อืมมันเจ๋งขนาดนั้นแหละครับ
ต่อมา ไอ้ redstone มันเหลืออะไรนะหมดแล้วเหรอ
Redstone เหรอ ยัง ไม่เหลือแล้วนะ
ไม่เหลือแล้วต่อมาอ้าวมีรางรถไฟใหม่ด้วยดิดูดิ
เออใช่ครับรางรถไฟ ที เอ็น ที ครับ
เดี๋ยวขอตั้งขอตั้ง
ไมคาร์ด นะครับวิทีเอ็นทีครับ
ขอตั้งให้ดีๆเสียสก่อน เดี๋ยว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 ไอ้ตัวนี้มีเอาไว้ทำอะไรนี่ ถามหน่อย
นะ
ไอ้ ไอ้ตัวลานที่มันเป็นสีแดงแล้วมันไม่มีไอ้ แล้วมันไม่มีสีเหลืองแบบนี้
เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามันจะเป็นตัว ก็คือเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
power เร็ว ดีแคนเซิลเร็ว เร็ว เร็ว
ไหนดูซิผลักไป ผลักไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตี
นี่พอมันจะเพิ่มความเร็วมาครับก็เหมือนปกติอ่ะ
ไม่นะมันเหมือนไม่มันเหมือนแบบยังไงอะไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูดิซิลองผลักมาใหม่ลองผลักมาใหม่
ครับครับครับแต่ผมไม่วางเลย
ไหนตรงไหนอะตรงที่วางไว้อ๋อตรงนี้
แถวดัดดันกัน
ผลักมาผลักมา
ไปแล้วครับนั่นครับมันจะช่วยติดครับ มันจะทำให้ติดนะครับ แล้วมันจะระเบิดตุ้ม อย่างนี้ นะครับ
แค่เนี้ย เหมือนกับส่งเหมือนกับส่งไประเบิดฐานศัตรูเลยว่าไหม
อืม
อือ
คนอุบลไม่ยอมรับหรอกว่าอุบลไม่รักจังหวัดตัวเองนะคะจากอาจารย์บนอุบลราชธานี
ไหนดูสิ เสก creeper มาเยอะๆเลย
นะคะสมจิตต้องเจอน้องพลอยถึงจะหนักใจจากลุง เดี๋ยวจะมีอัพอีกอันหนึ่งนะครับ
มามา
พอเรากดชิปแล้วเราจะวางของบนของได้ครับ
อะไรนะ
นะ นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งส่งระเบิดไประเบิด
ครับ
creeper อยู่ไหนอะไร
นะครับผมวางเชสนะครับ แล้วกดชิปครับไหนนะ
ทำไม
กด ผมจะวาง copper ใช่ไหมครับถ้าไม่กดชิปมันจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอกดชิปครับ
เข้าใจ ก็คือมันจะวางได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ
ลองดูดิครับ
เค เฮ้ยมี Minecraft เวนฮูเปอร์ด้วยเดนี่
ไหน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 
เนี่ย
เออใช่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 ครับ เป็นแบบ copper นะครับ
พอตีพอตีออกก็จะได้ก็จะได้ของที่ใส่เอาไว้นะ
นะครับนี่คอป นะครับ
อ่าต่อมามาดูที่ฝั่ง ไม่มี ดูทูสก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี น้ำยามีอะไรมาใหม่ไหม หมดแค่นี้เองเหรอ
มีแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี Nether Brick มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เออ มีมีเนเจอร์บิก
Brick Bitches เดี๋ยวเอ่อกล่องครับกล่องครับ ครับครับครับ crafting table
ไปนรกกันครับเผื่อจะเจอของดี
รู้นะ แต่ว่าขอเอาเสก Nether Brick มาเยอะกว่านี้ก่อน ฮะ ไว้บอร์ดได้แล้วเหรอ วางมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ตอน
ผมวางไว้เฉย
อย่างนี้นี่เองเพื่อความสะดวก
ๆครับ ผม
แสดงว่ามันจะมีบล็อกแร่บล็อกของ Nether Brick มาใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะฮะ
รู้สึกมันจะไม่มี
บอกรายการ เอ็ม ซี Channel ด้วย
อยู่แล้วอะไรมากมายเนี่ย บาจะไป Nether แล้วนะอยู่ไหนนี่
บาบาอยู่นี่ข้างหลัง สร้างประตูแล้ว
ได้ประตูแล้ว
อ้าว
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าตั้งนานแล้วเปิด Nether เลยพี่โอเค
เปิด Nether อยู่ อ้าว ออกมา
เฮ้ยนี่ไงครับของดีหาง่ายมาก
ไหนไหน อ๋อ มันอยู่อย่างนี้เหรอ
ได้วางไหมครับเนี่ยมันมาเองนี่ครับหาง่าย นี่นะครับมีตรงนี้ด้วย
ดูแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมขอใช้ที่ขุดกัน
ขอ
เกมโหมดศูนย์กัน โอเค นี่นะครับผมจะขุดนะครับ
ขุดเลยขุดเลย แล้วก็
มันจะได้ทีละชิ้นนะครับ
ดูแล้ว เก็บ redstone ไป แล้วเอา
แล้วก็เอาไปเผานะครับ โอ๊ยขา นั่นไอออฟบิมลี่นะครับผม
อะไรนะ
เอามาในนรกที่ไอออฟบิมลี่เลย
กลับมานรกนะ กลับมานรกนะ
อ่ะอ่ะ